สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเจาะลึกหุ้น CRC หรือ Central Retail Corporation กันนะคะ
ครับผม CRC นี่ตัวใหญ่ในวงการค้าปลีกเลย
ใช่ค่ะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย จะพาไปดูว่าเขาทำธุรกิจอะไร รายได้มาจากไหน สุขภาพการเงินเป็นยังไง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเรื่องกลยุทธ์อนาคต โดยเฉพาะAI จะเข้ามามีบทบาทแค่ไหน ภารกิจเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจผู้เล่นรายใหญ่นี้ทั้งในไทย เวียดนาม แล้วก็อิตาลีด้วยค่ะ
ใช่ครับ คือ CRC นี่ต้องบอกว่าเป็นผู้นำค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดในไทยเลยนะครับ แล้วธุรกิจเขาก็กว้างมาก ครอบคลุม4กลุ่มหลักๆ เลย กลุ่มแรกก็แฟชั่นที่เรารู้จักกันดี Central โรบินสัน หรือ Rinascente ที่อิตาลีก็ใช่ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
กลุ่ม 2 Hardline พวกสินค้าแต่งบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้า อย่าง Thai Watsadu Power Buy แล้วก็มีเหงียนคิมที่เวียดนาม
ค่ะ
กลุ่ม 3 ก็ Food อันนี้ก็ Tops Family Mart แล้วก็ Big C เวียดนาม สุดท้ายก็ Property ครับ พวก Robinson Lifestyle Go Mall ที่เขาพัฒนาพื้นที่เอง
โอ้โห ฟังดูคือครบวงจรมาก ๆ เลยนะคะ แล้วถ้าดูสัดส่วนรายได้ล่ะคะ มาจากไหนเป็นหลักเอ่ย
อันนี้น่าสนใจครับ รายได้หลักๆ เลยเนี่ยยังมาจากประเทศไทยประมาณ 73%ครับ
โอ้ ก็คือฐานในไทยแข็งแรงมาก
ใช่ครับ แข็งแกร่งมาก แล้วก็ตามมาด้วยเวียดนาม ที่ตอนนี้ก็แบบว่าโตขึ้นมาเป็น 20%แล้ว
20 เลยเหรอคะ ไม่น้อยเลยนะ
ใช่ครับ ตลาดเวียดนามนี่โตเร็วมาก ส่วนอิตาลีก็จะอยู่ที่ประมาณ 7%ครับ
อืม แล้วถ้าแบ่งตามประเภทธุรกิจล่ะคะ พระเอกคือกลุ่มไหน
กลุ่ม food ครับ ยังคงเป็นกลุ่มที่ทำรายได้เยอะที่สุดอยู่
อ๋อ อาหารของกินของใช้
ใช่ครับ อยู่ที่ราวๆ40-44%เลย
โห เกือบครึ่ง
ครับผม ก็สะท้อนว่าสินค้าจำเป็นยังเป็นแกนหลักของเขา รองลงมาก็เป็น hardline ประมาณ 30-31%แล้วก็แฟชั่นอยู่ที่ 26-29%ครับ
เข้าใจค่ะ ถึงแม้ว่าจะเห็นเขาเน้นเรื่อง Omnichannel มากขึ้น แต่เหมือนว่าจริง ๆ แล้วหน้าร้านก็ยังเป็นหัวใจหลักอยู่ดีใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ช่องทางออฟไลน์หรือหน้าร้านเนี่ย ยังไงก็ยังเป็นสัดส่วนหลักอยู่ประมาณ 80%
ค่ะ
แต่ว่าจุดที่น่าจับตาคือช่องทาง Omnichannel ที่ผสมออนไลน์ออฟไลน์เนี่ยก็โตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เป็น 20%แล้ว
อืม ก็ถือว่าเป็นการปรับตัวที่สำคัญนะคะในยุคนี้
ใช่ครับ ตอบโจทย์ลูกค้าที่แบบว่าอยากได้ความสะดวก ประสบการณ์ที่มันเชื่อมเชื่อมกันไปหมด
แล้วในแง่สุขภาพการเงินล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง ดูแข็งแรงพอจะลงทุนต่อยอดไหวไหมคะ
ถือว่าแข็งแกร่งเลยครับ อย่างปี 66 ที่ผ่านมาเนี่ยกำไรสุทธิโต 12%นะครับ แตะ 8,016 ล้านบาท
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ในภาวะแบบนั้นถือว่าทำได้ดี แล้วก็ยังจ่ายปันผลเพิ่มขึ้น 15%ด้วย เป็น 0.55 บาทต่อหุ้น
ก็สะท้อนว่าเขามั่นใจในการเติบโต
ใช่ครับ แล้วก็กระแสเงินสดจากการดำเนินงานนี้สำคัญมาก คือเขาแข็งแกร่งตรงนี้ ซึ่งจำเป็นสำหรับธุรกิจค้าปลีก ที่ต้องลงทุนขยายสาขา ปรับปรุงร้านตลอด ถึงจะมีหนี้จากการลงทุนบ้าง แต่ก็อยู่ในระดับที่บริหารจัดการได้ดีครับ
พอฐานการเงินแข็งแรงแบบนี้ก็น่าสนใจว่าเขาจะเอาเงินไปทำอะไรต่อ ซึ่งก็มาถึงเรื่องกลยุทธ์ CRC Retail Intelligence ที่เป็นข่าวใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นแผนลงทุนใหญ่ 5 ปีเลยนะ งบประมาณนี้เป็นแสนล้านบาท
โห แสนล้าน
ครับผม ภายใต้ชื่อ CRC Retail Intelligence คือไม่ใช่แค่ทุ่มเงินเยอะๆ แต่เขาจะใช้ Intelligence หรือความฉลาดจากข้อมูลจาก AI มาขับเคลื่อน คือตั้งเป้าไปที่ CRC Omni Intelligence เลย
ฟังดูเป็นการลงทุนที่แบบว่าเดิมพันสูงเหมือนกันนะคะ แสดงว่าเขามองว่า AI นี่สำคัญมาก
สำคัญมากครับ ไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้ว
ๆ แล้ว AI จะเข้ามาช่วยตรงไหนได้บ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
โอ้โห ได้หลายมิติมากครับ ตั้งแต่วิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าให้ลึกขึ้น ให้เข้าใจลูกค้าแต่ละคนจริง ๆ จะได้นำเสนอสินค้าบริการได้ตรงใจมากขึ้น จัดการสต็อกให้แม่นยำ ลดปัญหาสินค้าขาด สต็อกบวม
อ๋อ พวกนี้เป็นปัญหาคลาสสิกเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ยกระดับประสบการณ์ลูกค้าโดยตรง เช่นใช้แชทบอทที่ฉลาดขึ้น ระบบแนะนำสินค้าที่รู้ใจเรา รวมไปถึงเพิ่มประสิทธิภาพหลังบ้านด้วยครับ พวกโลจิสติก supply chain แล้วก็อาจจะต่อยอดไปธุรกิจใหม่ๆ อย่างที่เขามองมองเรื่อง wellness อยู่ครับ
การใช้ AI สร้างประสบการณ์เฉพาะบุคคลนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราช้อปปิ้งไปเลยก็ได้ แต่การทุ่มกับ AI เยอะขนาดนี้ มันไม่มีความเสี่ยงเลยเหรอคะ แบบลงทุนไปแล้วอาจจะไม่คุ้มหรือเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วไป
เป็นคำถามที่ดีครับ แน่นอนการลงทุนใหญ่ ๆ มันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้ว แต่ถ้ามองในมุมของ CRC หรืออุตสาหกรรมค้าปลีกโดยรวมตอนนี้เนี่ย การปรับตัวการลงทุนในเทคโนโลยีโดยเฉพาะ AI กับ Omnichannel เนี่ย มันดูเหมือนจะเป็นสิ่งจำเป็นมากกว่าทางเลือกแล้วล่ะครับ
อือหือเหมือนไม่ทำไม่ได้
ใช่ครับ คือการไม่ลงทุนอาจจะเสี่ยงสูงกว่าในระยะยาวด้วยซ้ำไปครับ
ค่ะ งานสรุปภาพรวมได้ว่า CRC ก็เป็นหุ้นค้าปลีกที่ฐานธุรกิจเขาแข็งแกร่งมั่นคง มีความหลากหลายดีทั้งสินค้าทั้งพื้นที่ ไทย เวียดนาม อิตาลี การเงินก็ดูดี กำไรโต กระแสเงินสดแข็งแรง แล้วก็กำลังเดิมพันครั้งใหญ่กับเทคโนโลยีทั้ง AI และ Omnichannel เพื่อโตต่อไปในอนาคต
ใช่ครับ สรุปได้ดีเลยครับ ทีนี้มันก็มีประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะครับ คือพอเราเห็นการลงทุนมหาศาลของ CRC ใน AI ใน Omnichannel แล้วเนี่ย บวกกับฐานหน้าร้านเดิมที่เขาก็แข็งแกร่งมาก ๆ อยู่แล้ว ลองคิดภาพต่อว่าก้าวต่อไปของค้าปลีกจริง ๆ เนี่ย มันจะหน้าตาเป็นยังไง คือมันจะไปไกลกว่าแค่การผสมออนไลน์ออฟไลน์ที่เราเห็นเห็นกันอยู่ตอนนี้ไหม AI จะสามารถสร้างประสบการณ์ หรืออาจจะถึงขั้นสร้างโมเดลธุรกิจค้าปลีกแบบใหม่ ๆ เลยหรือเปล่า ที่อาจจะทำให้ CRC กลายเป็นผู้บุกเบิก จนเราอาจจะต้องนิยามคำว่า Omnichannel กันใหม่หมดเลยในอนาคต อันนี้น่าคิดและน่าติดตามมากครับ